ภารกิจของเราในวันนี้นะคะทำออเดอร์ส่งที่โรงเรียน DBS ค่ะทุกคนค่ะแม่ๆเขาสั่งมานะคะ เราจะต้องทำให้เสร็จภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ เพราะเราต้องไปส่งให้ทันเวลาที่โรงเรียนเลิกนะคะ แต่ปรากฏว่านะคะ อุปสรรคของเราก็คือ เราทำเสร็จไม่ทันจริง ๆ ค่ะ 1 ชั่วโมงเราทำได้แค่ 20 ถาดเท่านั้นเรามาถึงโรงเรียนเรามาส่งกันก่อน ในรอบแรกค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะตามมาอีกหนึ่งรอบไปดูบรรยากาศกันค่ะ ใครที่บอกว่าโรงเรียนอินเตอร์นะคะ แม่แม่ติดหรูกันอย่างเดียวเถียงเลยนะคะ แม่คือเรา support กันดีมากและตอนนี้แม่แม่ก็คือฮิตทำอาหารมาขายกันค่ะ ทุกคนขายกันท้ายรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วทุกคนก็คือช่วยกันซื้อช่วยกัน ทุกๆคนมีภาระมีหน้าที่ค่ะ เราก็ต้องทำมาหากินค่ะทุกคนค่ะ และทุกคนก็คือน่ารักมาก โรงเรียนนี้คือผู้ปกครองคือ support กันดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราบอกเลยว่าใครที่มองหาโรงเรียนดีๆ เรียนอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ DBS นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราดีใจและเราได้เพื่อนที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่แม้กระทั่งดารานะคะ พี่เบนซ์พรชิตานะคะ เราชอบเขามากๆเลยตั้งแต่เด็กจนโตพอเราได้มาสัมผัสชีวิตเขา เขาเป็นดาราที่ไม่ถือตัวและนิสัยดีมากๆ support เราทุกครั้งค่ะ และคือนี่คือพี่เบนซ์ค่ะทุกคน เราบอกเลยค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นดาราที่น่าชื่นชมจริง ๆนะคะ ในการเลี้ยงลูกแล้วก็ในการเป็นเพื่อนที่ดีเป็นผู้ปกครองที่ดีคือพี่เบนซ์คือที่สุดของที่เราเคยรู้จักมาเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆ คนนะคะ ที่ support แล้วก็ชอบทานพิซซ่าของเรานี่คือหน้าตาพิซซ่าแป้งสดค่ะ